สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเซกซ่านะครับ เราจะมาพาทุกๆคนนะครับ ไปดูการปรับฮีโร่นะครับ ถึง สี่ ตัวละครมีการ rework ใหม่หมดเลยครับ แล้ววันนี้เสกไม่ได้มาคนเดียวครับ เสกอยู่กับน้องๆจากทีม Valencia CF Esports ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปเปอร์จากทีมบาเลนเซียครับ
พิชูเล่นตำแหน่ง Abyssal Dragon Lane ครับ
อัลวันพีนะครับตำแหน่ง jungle ครับ
ฮานากัสจากทีมบาเลนเซียครับ
มี สี่ ตัวละครที่มันปรับมา rework ใหม่ครั้งนี้นะครับหนึ่งในนั้นมีตำแหน่งของไปด้วย วันนี้ไปจะมาพาพี่ไป rework ตัวไหน
เอ่อ สกัดครับสกัด
สกัดนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ไปพาเข้าไปแนะนำซะหน่อยว่ามันปรับจูนอะไรยังไงบ้างครับไป
passive ถ้า max เลือดเยอะกว่าศัตรูจะตีเป็นเวทนะครับก็ passive ก็เพิ่มเลือดอีกสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ครับโอ้อัพเวลรัว
skill หนึ่งถ้าถ้าโดนศัตรูนะครับจะต่อยเร็วขึ้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะแล้วต่อยแรงขึ้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ๆอ่าเนี่ยติด
เอาไว้ combo กับ skill สองนะ skill สองก็ชาร์จแต่ต้องถ้าเอาให้แรงก็ต้องหนึ่งให้โดนก่อนนะจะต่อยแรงนะ
อ่ามันก็จะได้โบนัสเพิ่ม
ใช่ครับใช่
จากการ combo กับท่าหนึ่งนะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยคือมันต้องรอให้เกรดมันถึงจุดก่อนใช่ไหมแล้วเราก็
ครับ
burst ตุ้มเดียว
ใช่ใช่ใช่ครับเห็นเห็นขีดไหมครับ
ครับ
ก็คือต้องเลยขีดไปก่อนนะมันถึงจะระเบิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ulti คือถ้าแบบถ้าฆ่า creep ถ้ามีอัน ulti ยังไม่ cooldown นะครับก็จะฆ่า creep เราจะได้เลือดนะฮะ
อ่าก็ดูดเลือดด้วย
ปึ๊บฆ่า creep ได้เลือดเห็นไหมครับ
นี่ครับ
สกัดแต่ก่อนก็คือแบบทุบทีเดียวแล้วก็ต้องออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือไล่ทุบได้เลยครับแล้วเลือดเขาเยอะฮะ
combo มันประมาณไหนครับไปการปรับใหม่
เอา กดสองแล้วกดหนึ่งเข้าไปต่อยเลยครับอย่างเงี้ยนะครับ
ก็ต่อยรัวๆไม่ต้องรอเกรดด้วยรอเดี๋ยวมันถึง
เพราะว่า ใช่ครับไม่ไม่ไม่ต้องรออะไรเลยครับครับ ปึ๊บ combo ulti เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไล่ต่อย ฮะ
ครับหลักๆอ่ะให้ไปสรุปหน่อยตัวนี้มาแน่แล้วมันเก่งยังไงครับ
มันมาแน่ครับคือในเลนคือมันมันแข็งครับแบบค่า creep ก็ได้เลือดอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าสู้ได้เกือบทุกตัวฮะ
มี
ยกเว้นไอริ
<laughs> ก็เลยจะถามเลยว่าเอ้ยแล้วมันแพ้ตัวไหนวะไป <laughs> โอ้โห
<laughs> มีฟอร์เรนมีไอริแหละครับแต่ตัวอื่นผมว่าสู้ได้สู้ได้หมดนะ
อ่ะแข็งโป๊กใครที่เป็นคนที่ชอบเล่นเลน
ฮะ
Dark Slayer ตัวนี้ต้องหัดเลยเนาะใน patch ปัจจุบันนะครับ
ครับ
คนต่อไปครับที่จะมาแนะนำตัวละครที่ถูก rework ใหม่นะครับหนึ่งในสี่ตัวตัวนั้นคือตัวอะไรครับ
ฉี่ครับ
ฉีนะฮะวันนี้คุณจะมาโชว์ฉีป่าให้ผมใช่ไหมอมอนพี
ใช่ครับ
เดี๋ยวอยากให้ม่อนมาแนะนำหน่อยแล้วกันเข้าไปทดลองฮีโร่กันดีกว่า
passive นะครับก็เพิ่มเกราะนะครับตามจำนวนที่ skill นะครับแล้วก็เวลา skill โดนครับ จะเป็นขีดด้านล่างแบบนี้ skill ละสอง stack นะครับทำให้ตีไว ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เราเก็บได้สูงสุดอันนี้สี่ stack ป่ะครับ
สูงสุดสี่ครั้งนะครับ ใช่ครับ เดี๋ยวปรับ cooldown นี่ครับสี่ stack
นี่ครับพอเก็บครบ
แล้วก็เวลาตีจะฮิวเลือดด้วยนะครับ
มาพอให้นี่ครับมันก็จะเห็นมาว่า regen เด้งมานะครับ
ใช่ครับ
ถือว่าต้นเกมมันก็มีความเบาลงนิดนึงเนาะเพราะความเสียหายมันถูกปรับออกไปนะครับ
นะครับ ใช่ครับ ส่วน skill สองก็ลดเกราะนะครับแบบเวลาเมื่อก่อนจะแบบไม่ slow นะครับแต่เดี๋ยวนี้ slow เวลาเนี่ยตามขีดนะครับมันจะขึ้นอยู่
ขีดข้อสุดท้ายนะเมื่อถึงตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้
ใช่ครับ
slow เป้าหมายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
นะฮะแต่เรื่องการลดเกราะก็จะมีความสามารถในการลดเกราะที่ลดลงด้วยสำหรับ Mountain Shaker จากเดิม ยี่สิบบวกแปดต่อเลเวลนะครับเหลือเพียง สิบห้าบวกห้าต่อเลเวลก็เรียกว่าลดให้มันเก่งน้อยลงนิดนึงแต่ยังเก่งอยู่
ulti ก็เมื่อก่อนครับเวลาผลักไม่โดนจะแบบว่า ulti รอบที่สองไม่ได้นะครับแต่เดี๋ยวนี้เขาปรับมาให้พุ่งได้แล้วนะครับแต่ต้องรอสามวินะครับถ้าผลักโดนก็พุ่งได้เลยนะครับไม่ต้องรอสามวิ
หมายถึงผลักไม่โดนในที่นี้คือผลักไม่โดนกำแพงใช่ไหม
ผลักไม่โดนกำแพงใช่ครับ
เพราะปกติเมื่อก่อนที่เราต้องผลักเลย baller มันต้องโดนกำแพงมันถึงจะใช้ต่อได้
ใช่ครับ
นะครับแต่นี้ก็คือใช้ได้แต่ว่าต้องรอสามวิ
ใช่ได้ครับ
นะครับเรียกว่าก็ถือว่าใช้งานได้ดีขึ้นนะครับโอเคนะครับก็ได้เห็นทั้ง
ใช่ครับ
rune พลังแฝงนะครับวิธีการต่อ combo ยังเล่นได้ดีเหมือนเคยนะฮะนี่คือการ confirm จาก แอล พี นะครับ jungle ของ Valencia CF Esports ขอบคุณมากนะครับ แอล พี ครับเรามาอยู่กับอีกหนึ่งผู้เล่นของ Valencia CF Esports นะครับพี่จู้นะครับจะมารีวิวโจ๊กเกอร์ให้ใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ครับ
โจ๊กเกอร์นี่ปรับเยอะมากแล้วถ้าว่าจะเปลี่ยนเป็นแบบอีกตัวหนึ่งเลยไหมปื้ม
มันจะเปลี่ยนจากตัวแบบต้นเกม snowball กลายเป็นตัวแบบ late game ดุๆเลยพี่ตอนเนี้ย
นะครับอ่ะมันปรับอะไรยังไงบ้างครับ
เริ่มจาก passive ไหมพี่ก็จากเมื่อก่อนมันเป็นนัดเดียวใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้มันแบบเป็นห้านัดแล้วต้นเกมมันเบาลงนะพี่แต่ว่าแบบแต่ละนัดเนี่ยมันจะยิงเป็นแบบคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอะพี่
ครับ
มันก็เลยจะทำให้แบบเจาะแทงได้ดีขึ้นครับ
ก็เป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะตอนนัดอาจจะเบาลงแต่รวมแล้วมันมีถึงห้านัดเมื่อก่อนนี้มันต้องรอ
ใช่
cooldown ไปเก็บเอามา
ก็จาก burst ก็กลายเป็นแบบ ดี พี เอส
ยิงอย่างกับปืนกล
ใช่พี่ แล้วก็แต่ละนัดเนี่ยมันจะรีแบบสิบวิขึ้นนัดหนึ่งครับ
อ๋อสิบวินัดหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าอยากเก็บล่ะครับ
ก็คือ skill หนึ่งถ้าโดนฮีโร่อีกฝั่งเนี่ยมันจะได้สอง stack ใช่ครับพี่
โอ้ยิงรัวชิบเป่งเลยบับเขาให้นี่
ใช่พี่ได้สามใช่ใช่
เนี่ยครับเมื่อกี้ยิงทะลุ creep ด้วยโดนคนด้วยมันจะได้เท่ากับว่าเป็น creep เนี่ยหนึ่ง stack นะครับเป็นคนอีกสอง stack แต่ถ้าคุณยิงเม็ดเดียวโดนทะลุไปอย่างนี้ก็จะได้สาม stack ไปเลยเรียกว่าเก็บโคตรไวนึกภาพตามคือถ้ายิงเม็ดนี้ปุ๊บทะลุ creep ทะลุคนแปะ ulti นี่คือมันมันกลับมาอีกห้า stack เลยนะโคตรโหด
แล้วก็ skill สองก็กดแล้วก็ได้เพิ่มมานัดหนึ่ง
อ่าก็ได้ได้
ไม่มีอะไร
stack มาด้วยนัดหนึ่งใช่ไหมครับ
แล้วก็อันนี้เพิ่มไวสุดก็คือ ulti ก็ได้สามนัดเลยส่วนมากมันก็คือเน้นใช้ skill ให้โดนเพื่อให้มันได้แบบกระสุนเพิ่มมาพี่
แต่อันนี้ก็คือเน้นพยายามเน้นโฟกัสไปที่การต่อ combo แล้วยิง stack ให้มันครบห้าสองรอบ
ยิงเก็บ ใช่แล้วก็ยิงแท้งไปเรื่อยๆครับตอนนี้มันแบบจุดเด่นมันกลายเป็นยิงแท้งแล้วเมื่อก่อนคือยิงแท้งไม่ได้
เดี๋ยวนี้คือมันหวังได้ทุกช่วงทุกตอน late game นี่พี่จูบอกเองเลยว่าสนุกขึ้นเยอะมากนะครับ rework มาแล้วใครอยากลองเล่นต้องไปลอง แน่นอนว่ามีหนึ่งตัวละครนะครับในวันนี้ที่จะมาแนะนำกันกับการ rework ใหม่ในตำแหน่ง support หลักๆที่เรารู้จักกันกับ Annette ด้วย ปรับมาใหม่รู้สึกใช้ไรกว่าเก่าเยอะมากนะชอบไหม
ดีนะครับ ตัวมันสามารถกันซาต้าได้
เอาล่ะครับ เปิดหัวมาฮานากัสบอกว่ามีโอกาสให้ได้แข่งได้ด้วยนะครับเพราะตัวอันตรง ulti ปรับมากันดีด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ฮานากัสพาเราไปทดลองฮีโร่ตัวนี้พร้อมกับแนะนำเพื่อนๆกันเลยดีกว่าครับ
ก็ passive นะครับ พอเวลาเราจะไม่ใช้ passive นะครับ มันจะวิ่งเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อเราเลื่อนรถต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะ heal และ heal เพื่อนรอบข้างครับ
อืม
สูงสุด สอง ฮีโร่ครับ skill หนึ่งครับ มันจะเป็นพายุออกไปครับ ถ้าโดนตรงกลางมันจะนี่ครับ แรงขึ้นตามจำนวน
อืม
เอช พี สูงสุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
แต่ก่อนมัน สองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ปรับเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่า
แล้วก็ถ้า skill หนึ่งโดนตรงกลางนะครับ มันจะฟื้นฟู passive เราทำให้ passive ไวขึ้นครับสูงสุดสี่
ไวขึ้น
ครั้งครับ เป็น สี่ วินะครับ ถ้าโดนตรงกลาง
อ่าเฟี้ยวจัดแล้ว passive ของ skill สองอะครับ
เมื่อเราถูก stun นะมันจะได้รับโล่ออกมาครับ
ก็จะมีรับโล่นะครับซึ่งซึ่งโล่นี้ต้องบอกว่าปรับมาเยอะมากนะจากสามร้อยถึงหกร้อยนี่เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบถึง หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับ
ใช่ครับ แต่มันจะมี cooldown ทุก หกสิบ วินะครับ ครับผม ultimate skill มันลดระยะในการใช้อะครับ ลง หนึ่งจุดสองห้า เมตรครับแต่เพิ่มวง
ครับ
วงขึ้นเป็น หนึ่งจุดสองห้า เมตรเหมือนกันครับ แล้วเมื่อใช้โดนเพื่อนร่วมทีมจะใช้
คือ
ulti ได้ สอง ครั้งครับ
อ่านี่คือของเก่ามันใช้ครั้งเดียวนะ
ใช่ครับ การที่ใช้ได้ สอง ทีมันสามารถกันพวกตัวล้วงหลาย ๆ ตัวได้ระดับหนึ่ง แล้วมันทำให้เพื่อนวิ่งเร็วแล้วก็ตีเร็วขึ้นด้วยครับ
จากเดิมเนี่ยมันเพิ่มความเร็วขึ้นที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตีไว สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตรงนี้อย่างที่ฮานากัสบอกคือเพิ่มความเร็วขึ้นที่ ยี่สิบเปอร์ และที่สำคัญคือมันได้โล่ด้วยนะครับในการป้องกันความเสียหายด้วยก็เรียกว่า
แล้วก็มันมันจะทำให้
ซับเต็มตัว
passive ไวขึ้น ห้า เท่าด้วยครับ
อูถ้าบวกกับ skill อื่นๆนี่นี่แทบจะแบบฮิวรัวๆเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ มัน heal แรงมากครับ
แต่อย่างที่คุณบอกถ้าเจอ top tier อย่างซาตงซาต้านี่พร้อมหยิบเลยอ่ะผมดูทรงแล้วนะครับกันพวกตัวล้วงๆ
มัน ulti มันนานมาก เวลาบินซาต้ามันจะหมดได้ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับสี่ตัวละครนะครับที่ทำการ rework ใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น Skud Qi นะครับโจ๊กเกอร์รวมถึง Annette นะครับน่าจะให้ทุกคนได้ปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นและสนุกสนานมากขึ้นแน่นอนครับหลังจากที่สี่ผู้เล่นของ Valencia CF Esports นะครับมาแนะนำให้เราได้ทราบกันแล้วครับโอกาสหน้านะครับเราจะกลับมาเจอกันใหม่ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตนะฮะก็เซ็กซ่าจะมาพาทุกคนไปอัปเดตกันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันแล้วก็ขอให้เล่นเกมอย่างมีความสุขสนุกสนานนะฮะไปแล้วสวัสดีครับ